มาครับโดดสุดท้ายของค่ำคืนนี้ครับทีมไทยจะเป็ด8-0หรือเปล่าครับกับการโดดได้ที่หนึ่งนะมาร่วมรุนกันครับโดดที่4ครับโดดสุดท้ายไทยพม่าฟิลิปปินสิงคโปร์ครับเราจะร่วมรุนร่วมชีวิตด้วยกันครับเริ่มจากบริเวณด้านบนครับคือทอรเรอห์ฮัวด้าครับไปจบที่แคมป์โบบิธาครับ ขาดเป็นเหมือนกับตัวยูครับจะเป็นยูที่ยึกยืนหน่อยฮะทีมไทยครับสีม่วงครับอ้าตกเพื่อนเพื่อตกเพื่อนตก โอ้น่ะเียได้ครับกลายเป็นสะดุดเลยฮะและนี่ครับทางด้านของทีมไทยเป็นสีม่วงสิงคโปร์สีแดงครับเมียนมาสีฟ้าครับแล้วก็ฟิลิปปินสีเหลืองครับเป็นฟิลิปปินที่ออกไปก่อนนะครับตรงนี้ตาม่าทีมไทยที่2ครับสิงคโปร์กับเมียนมาที่3ครับเซสชั้นแรกเหมือนว่าฟิลิปปินจะทําไม่ดีครับการที่ลงมาแล้วลงพนครับทีมไทยครับหูแบบนี้คือบอกเลยว่าดูเหมือนจะโล่งในช่วงแรกครับกับการตัดขาดเดซายนะ แต่ว่าหลังจากนั้น,นครับจะเริ่มขวากขึ้นเรื่อยๆครับอันนี้ฮะขับตัดถ่ากลางหมู่บ้านครับแท็กที่บีบังคับมุมเหลือเกินครับว่าต้องขับตรงนี้ให้ได้ครับ ฝีฟินฟินเนี่ยเล่งทะลุมา <c oughs> เ,เลยฮ่ะว <c oughs> ั่นใจครับฟิลไปปก็พยายามตา,ยอ,ตายอยู่ฮะเซสชั่นแรกนี่จริงๆยังไม่ค่อยมีอะไรมากนะผมว่า คือต่อให้ถึงก่อนก็เท่านั้นครับคือแต่ว่าทางจีงอย่างหนึ่งนะว่าโดด4เนี่ยมันจะเป็นโดดที่แบบว่าระยะทางการขับรถอะไกลมากเลยนะดังนั้นทีมที่เรียกว่าขับรถไม่เก่งมากอะไอทีมที่ยิงเก่งแต่ขับรถไม่เก่งก็อาจจะเสียเปรียบได้ครับก็ต้องทุกความบาลานะครับเพราะว่าแบบคนก่อนหน้านี้คือขับทางสั้นนะแล้วก็ถึงเซกชั่นไวมากครับ

ตรงนี้ครับฟิลิปปินส์ที่มาถึงเมืองก่อนครับก็ทําแต้มออกนําไปก่อนนะตอนนี้44แตม้มแต่ว่าทีมไทยก็ตามมาเป็นที่2องครับห่างกันไม่มากครับ4แต้มเท่านั้นนะและทีมไทยแซงกลับมาจนได้แล้วตอนนี้เอาครับ หลืออีกสักแป๊บหนึ่งครับประมาณ3าสีวินาทีก่อนที่ตัวซีเกตทา a r เกตจะโผล่มาครับไอโ s สเปเชียลาทา e t เกตเนี่ยครับผมวิธีตรงนี้ฮะหลายทีมก็พยายามจะค่อยๆแต่ล่อมเข้ามาครับแต่ตรงนี้ทีมไทยนำ่าอากไปเป็น6กแต้มนะฮะโอ้ย อละนี้ครับฟิลิปปินส์ครับ76แต้มครับนำทีมไทยไปครบเอาครับแล้วเป้าตรงกลางก็เปิดขึ้นมานะครับแบบนี้ต้องเอาวัดใจเอกฝีมือครับทีมไทยก็ที่4แต้มครับขึ้นนำไปหนึ่งครั้งครับเป็น104ครับจามพม่าที่27แต้มพม่าพยายามตามมาหรืออยู่2แต้มแล้วพม่าแซงขึ้นไปอีกหนึ่งครั้งครับเอาครับมาทิ้งห่างออกไปเรื่อยครับทิ้งห่างออกไปแล้วแต่ทีมไทยก็ตามมาอย่างไม่ลดละครับห่างกันอยู่6แต้มครับตอนนี้เหลือกำลังเข้าสู่โค้งท้ายของเซคชั่นแรกครับทีม พม่าครับ230แต้มทีมไทย206ครับพม่าห่างกันอยู่พอสมควรเลยพม่าเหลือ50แต้มสุดท้ายครับ30แต้มสุดท้ายแล้วก็10แต้มสุดท้ายครับพม่าเช็คคอยต์ออกก่อนนะแน่แน่ครับแบบนี้ขึ้น307เลยครับแล้วเป็นพม่าครับไปก่อนแล้วไม่รอช้าครับทีมไทยน่าจะตามไปที่2แน่นอนครับแต่ว่าตามหลังพม่าแน่ๆสิงคโปร์ฟิลิปปินส์ครับใครจะได้ไปมาดูกันครับโอ้ย ยังไงฮะเป็นพม่ากออกไปก่อนครับโ <'re> อ้โหแล้วออกไปก่อนสมควรนะอออนเอาแล้วครับโอ้โหพม่ากออกไปก่อนแบบเยอะมากลยครับแล้วโอ้โหนี่คือกดสุดเลยครับเป็นทีมไทยที่ตามมาเป็นที่สองครับกับทางด้านของฟินนลิปปินส์นะโลห่างกันแบบนี้ครับ พมาน่าจะเล่นโหดเหมือนกดมากดใครมานะครับจะกดใครฮะกดทีมไทยนะครับเหลืออะไรครับโอ้ไปสุดจริงฮะเอาแล้วทีมไทยไปติดต่อครับโอ้ยเอาเลยฮะเดินไปกิ่นครับเผื่อจะว่ารอบดีทีมไทยเก็บตัวสวิตอัพไปเยอะอยู่นะฮะน่าจะต้องเก็บบ้างนะครับเพราะว่าไม่งั้นคือตามหลังไม่ทันครับพม่าทิ้งห่างไปไกลมากครับนะครับ Two members only, I mean, two teams only can advance forward. And Team Philippines, right behind Thailand, this On is me. not the opponent that they would like to yeah, hear, up. Um, go up against. They need to have Team mm -hmm. Myanmar within sight because that means that they can still overtake Team Myanmar. But at this point, they're out of sight and out of mind. Mm -hmm. ครับสังเกตได้ครับจากเซสชันที่โซนหนึ่งไปสองเนี่ยมันมันมันไม่ใช่แบบว่าใกล้ๆครับมันมีลู่ทางที่แบบต้องผ่านช่องทางเยอะมากครับแล้วพม่าที่นํามาไกลครับตอนนี้กําลังเข้าสู่ชาวงสุดท้ายก่อนจะถึงเซสชันที่สองครับส่วนไทยกับทางด้านของฟิลิปปินส์ครับก็ยังขับเคลียกันอยู่ที่สองนทีสามตรงนี้ครับพม่าถึงก่อนไปแล้วตั้งแต่หกนาทีเก้าวินาทีครับเราต้องนับเอาครับว่าห่างกี่วินาที ตอนนี้ครับทีมไทยกับทางด้านฟินแลน์กำลังตามมาเรื่อยๆครับตามมาเรื่อยๆฮะไม่ได้รีบร้อนอะไรครับดูไม่ค่อยรีบร้อนแต่ว่าก็พยายามยิงตัวสปีดบูทกันทั้งคู่นะครับแล้วก็เรียบร้อยครับเข้ามาถึงเมืองกันทั้งคู่ครับน้ำห่าง20วิแบบนี้ผมว่าเป็นนิวิตใหม่อันดีมากที่ฝั่งพม่าน่าจะได้เวลาในการเก็บแต้มในเมืองครับประมาณ30แต้มนะต้องอยู่ที่ว่ายังไงครับทีมไทยกระจายตัวที่ด้านหลังเมืองครับ เพราะว่าบริเวณที่เป็นตึกก็อยู่แถวๆนั้นอยู่ครับสิงคโปร,ร์กำลังตามมาเรื่อยต้องหักเลี้ยวผ่านเข้าประตูครับพงนะไม่ได้นะครับห้ามหลัดเกินไปแล้วนีครับพม่านำห่าองออกไปยีกิดนงยี่สิบแต้มครับที่38นะไทยตามมายอยู่16ครับแต่ว่าโอ้โหแค่แบบนี้ทีไทยจะวัดยังไงครับจะไปรอวัดที่เป้าตึกหรือเปล่าคร ตรงนี้สีฟ้าครับมาแล้วฮะสีฟ้ามาก่อนครับพม่าส่งเพื่อนมารอแล้วครับส่งเพื่อนมารอตรงนี้เลยอยู่ในตำแหน่งนี้แล้วก็สีเหลืองครับสีเหลืองคือทางด้านฟิลิปปินส์ก็ส่งคนมาหล่อยเป้าจากระยะไกลครับเผื่อจะได้มาระหว่างที่รอครับตรงนี้ทีมไทยตามมาเลยครับแต่ทีมไทยยังมาไม่ถึงตรงนี้เลยฮะ ทีมไทยมีอยู่คนเดียวครับมีสีเหลืองฟิลิปปินส์สองคนครับสีฟ้าของพม่าอีกสองคนครับเอาแล้วครับแบบนี้ทีมไทยน่าจะตามลำบากอยู่ครับเพราะว่ามีคนตรงนี้น้อยครับพม่าห่างออกไปที่89แต้มครับนำห่างอยู่ที่7แต้มแล้วฟิลิปปินส์แซงทีไทยขึ้นมาเป็นที่2ครับเปลี่ยนทีมไทยลงไปครับสิงคโปร์ก็ตามมาเช่นกันครับสมทบตรงนี้เพื่อจะแย่งชิงแต้มกันครับมาครับไทยครับ เบียดแซงขึ้นไปหนึ่งครั้งแต่ว่าพม่าห่างไปหกสิบเจ็ดแต้มครับหกสิบเจ็ดแต้มครับแล้วกาลังจะเข้าสู่ช่วงหนึ่งร้อยแต้มของทีมไทยครับแต่พม่ากำลังจะไปครึ่งทางฮะโอ้ยแต่ว่าทีมไทยเริ่มตีตื้นกันมาครับเหลืออีกนิดเดียวครับห้าสิบแต้มพม่าผ่านครึ่งทางไปแล้วครับเช็คพอนี้ทีมไทยพยายามตามกลับมาครับห้าสิบสองแต้มห้าสิบสองแต้มเหลือห้าสิบสองแต้มอยู่เรื่อยๆครับยังคงรักษาความต่างของแต้มนี้ไปครับความต่างนี้คือยังไม่ลดลงเลยฮะ ต้องเอาอีกครับต้องเอาอีกครับพมา่าครับยังไงพมา่าครับทีมไทยผ่านทุงทางมาแล้วตอนนี้พม่าไป2องจแล้วก็มันจะเข้าสู่3 0 0รครับโค้งสุดท้ายมันจะเข้าสู่โค้งสุดท้ายครับสแต้มส0แต้มนี้ครับแล้วเรียบร้อยครับพม่าขึ้นสู่โค้งสุดท้ายนำห่างทีมไทยอยู่ประมาณหกสิบแต้มครับพม่าครับค่อยๆยับผายหลังเรื่อยๆครับจนมันจะ400ครับ ทีมไทยก็พยายามตามมาอยู่ครับห่างเหลือประมาณ42แต้มแล้วจาก50เหลืออยู่ประมาณ17แต้มแต่ว่าเป็นเวฟนีโหลดพอดีครับทีมไทยก็เลยตกนงที่ห่างไปหนึ่งครั้งแต่พม่าครับ3 6 9ครับ3 7 4ครับเหลืออีกประมาณ11แต้มครับ319แล้ว319แล้วสุดท้ายครับเรียบร้อยครับพม่าขึ้น400แต้มแน่ๆครับแต่นี่ฮะนำห่างไทยอยู่27แต้มครับก็คือ3 3เป้านะแล้วตามทีมไทยตามมาครับเอาครับ เฮ้ยแบบนี้แบบนี้ผมว่าวัดใจกันตรงที่รถยนต์ครับตอนขึ้นรถตอนขึ้นรถครับใครขึ้นรถก่อนเป็นพม่าขึ้นรถก่อนแล้วทีมไทยก็คือตามมาแบบจิตติดเลยครับเอาแล้วครับไปสเตจสามครับนี่คือแข่งกันสองทีมนะฮะพม่ากับไทยครับใครจะยังไงฮะเอาน้าทีมไทยไม่สะดุดล้มครับไม่สะดุดต้นไม้ไม่สะดุดหินครับขอร้องนะอย่าสะดุดหินครับไปครับขับตามมาเรื่อยขับตามลายคนข้างหน้าไปครับอ่าแล้วพลิกลายเฉยครับ หนีมาแบบนี้ครับโอ้ที่สามฟิลิปปินส์เพิ่งจะออกจากเมืองมาครับตรงนี้เหลือสิงคโปร์ไว้ทีเมืองอีกหนึ่งแล้วครับตรงนี้เอาครับทํามากกับไทยครับขับเคลียร์กันผู้ขี่สู่สีบูบี้ครับบูบี้มาแล้วดิฟไปอุ๊ยเกือบชนเสาครับแต่ว่ายังนิ่งอยู่ครับแล้วหักซ้ายครับหักซ้ายหักซ้ายเพราะต้องเข้าตรงนี้ครับไปยังไงต่อฮะไปยังไงต่อ ทางตรงขึ้นเนินครับสองจังหวะครับแต่ว่าผ่านเข้าเมืองไม่ดีเท่าไหร่เลยครับถ้าชนต้นไม้ตรงนี้ผมบอกเลยว่าเสียคยวามเร็วไปเยอะมาก,กแน่ๆครับเอาครับพมา่าครับพมา่าคือแกนนิ่งมากเลยนะแต่ส่วนทีมไทยก็พยายามตามไปครับ อยายาไม่กระดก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 หน้ามากนะไม่งั้นเดี๋ยวมันเสียจังหวะเดี๋ยวสายขึ้นทางตรงครับเตรียมเข้าเซสชนันที่3าอะเอาครับก็เป็นมาม่าครับที่น่าจะเข้าเซสชนัน3ก่อนทีมไทยครับแต่เข้าก่อนแค่ประมาณวิกกว่า2วิกกว่าก็คือต้องเลือกจุดเซตอัร์พดีครับเพราะว่าตรงท้ายเมืองนั้นจะมีตัวของเป้าบินให้ได้ยิงกันครับฟิลิปปินส์ครับที่สา ยังไงฮะตรงนี้ค่อยๆตามมาครับค่อยๆตามมาเป็นป็นที่3าครับกลัวชนเหลือเกินครับขับแบบนิ่งอยู่ฮะลงเนินมาแล้วก็เตรียมจะเลี้ยวซ้ายครับโค้งซ้ายปัดไปฮะอุ้ยแล้วก็นี่ครับเรียบร้อยครับทางปงนะส่วนสิงคโปร์ก็ทยอยตามมาอยู่ครับอยู่ระยะไกลพอสมควรครับตอนนี้มาดูเซคัน3สกอร์ครับทีมไทยตามพยายามตามหลังพม่าให้ได้พม่านำห่างไป26แต้มครับ ทีมไทยโอ้โหตามหลัง20แต้มแต่ยังไงต่อครับพยายามตามมาเรื่อยๆตามมาเรื่อยๆครับตามมาเรื่อยๆสิงคโปร์ก็พยายามตามมาเช่นกันนะแล้วก็อีกประมาณนาทีหนึ่งก็ตัวของเออป้าบินก็จะเปิดนะครับต้องมาดูนว่าทีมไทยจะตามหลังมาได้มากสุดเท่าไหร่ครับพม่าก,ก็ทิ้งห่างออกไป24แต้มนะฮะ26แต้มผ่านไปครับ16แต้มมีหนึ่งครั้ง18แต้มมีหนึ่งครั้งครับ ทีมพมา่ายังคงทิ้งห่างออกไปทีมไทยตามมาเหลือ8แต้มนะฮะห่างกันไปเป็น18แต้มครับแล้วนี่ครับมาครับเป้าบินเปิดฉากแล้วครับทีมพม่านำไทยอยู่20แต้มแต่ผมบอกเลยว่าตรงนี้คือจุดแข็งของทีมไทยเราครับทีมไทยเราพูดที่เป้าบินได้อย่างแม่นครับเอาครับเป้าเราสิบแต้มครับเป้าเราสิบแต้ม,ตมห่างกันอยู่20ครับ ร้อยแรกใครจะถึงก่อนครับตอนนี้สิงคโปร์เพิ่งจะเข้าเมืองมาสิงคโปร์ไม่รอช้าครับตรงไปยังลานยิงเป้าบินเลยหรือเปล่าฮะแต่เหมือนจะแวะบ้านก่อนครับบูบี้รถชนไปด้วยครับรถอันตรายนะทีมไทยครับแสงพม่าขึ้นมาแล้วครับตรงนี้ขึ้นมาครับเป็น18แต้มเป็น10แต้มที่นําครับต้องเอาอีกฮะต้องเอาอีกครับแต่เป็นเว็บบี้โหลดอยู่ครับสักคู่ฮะสักคู่ครับพม่าครับยังไงฮะไปครับพม่าไทยครับดู2ทีมนี้เป็นหลักครับเพราะว่ากําลังขับเคลียร์กันแบบสูสีคู่ขี้บูบี้ฮะ 16แต้มครับ16กแต้มจากพม่าที่ตามหลังทีมไทยแต่ทีมไทยก็ยังคงทิ้งห่างออกไปไเรื่อยๆครับ170ดกับ1้4 170กับ154เป็น180ครับ 180, 180, 180นะฮะ,ะ,ฮะขาดอีกนิดเดียวครับจะขึ้นเลข 2, 2> ครับแต่ว่าพมา่าเบียดแซงกลับมาได้ครับในช่วงนี้แล้วพันทีมไทยขึ้นเลข2ก่อนครับ เอาครับขออีกห้าสิบแต้มจะขึ้น,นครึ่งทางฮะไปครับเซกชัสนสุดท้ายขอ250แต้มเท่านั้นนะเอ้ยขอ500ครับขอไทยแล้วเรียบร้อยครับไทยขึ้นครึ่งทางไปแล้วครับเอาฮะห่างพมา่าไป46แต้มพม่พมาพยายามจะตามกลับมาเช่นกันแต่ว่าทีมไทยก็ไม่รอครับทิ้งห่างไปเรื่อยจะขึ้น3แล้วฮะจะขึ้นเลข3แล้วจะขึ้นเลข3มแล้วเหลือ20แต้ม20แต้มสุดท้ายตรงนี้ครับจะขึ้นเลข3ครับ20แต้มเหลือ10แต้มครับโอ้ขึ้นเลข3ไปแล้วฮะเอาครับ ทีมไทยนับคะยหลัง20เป้าครับ20เป้ากับทีมมาเลเซียห่างอยู่ประมาณ26เป้าครับทีมไทยเหลือ18เป้านับคะแหลัง18ครับ17แล้วครับ17 17แล้วขออีกครับขออีกอู้แต่เป็นเบบี้โหดครับเบบี้โหดน่าเสียดายฮะเอาครับเบบ16เหลือ16เป้าครับทีมมาเลเซียกำลังตามมาขึ้นเลข3แล้วทีมไทยเหลือ15เป้าครับ13เป้าไปแล้วครับก่อนังจะขึ้นเลข4ครับ12เป้าครับ สิบสองเป้าขออีกแค่สองเป้าจะขึ้นเลขสี่ร้อยครับเอาละครับสิบเป้าสุดท้ายสิบเป้าสุดท้ายครับทีมไทยหากพม่าอยู่ร้อยสามสิบแต้มร้อยสี่สิบแ้ครับบอกเลยว่ากำลังใจมาเต็มครับกำลังใจมาเต็ม แค่เจ็ดเป้าครับทีมไทยครับเอาเอาใจช่วยครับเจ็ดเป้าสุดท้ายครับเอาใจช่วยครับห้าเป้าสุดท้ายครับพัมม่าขาดอีกสิบห้าเป้าครับเราขาดอีกแค่ห้าครับสี่เป้านลครับตอนนี้สี่เป้าสองเป้าครับขออีกสองเป้าสุดท้ายหนึ่งเป้าสุดท้ายครับเราจะได้ขึ้นรถแล้วเราเรียบร้อยครับทีมไทยกระโดดขึ้นรถแล้วครับแบบนี้พอครบแต้มเรียบร้อยครับพัมม่าตามมาอีกประมาณสิบเป้าครับไม่รู้เลยฮไม่รู้ครับยังไงไม่รู้นะแต่ทีมไทยขึ้นรถไปแล้วครับออกตัวไปครับนิ่มๆครับไปแล้วฮะ ไปแล้วฮะไปแล้วครับนำแบบนี้นำโด่งแน่นอนครับทีมไทยออกจากเช็กพอยท์สามครับตอน14นาทีครึ่งครับเลยเหมือนจะจบเร็วกว่าปกติหรือเปล่าครับเพราะว่าทุกทีจะเดอสิบห้าทีแล้วตรงนี้จะติดบั๊กอีกไหมเอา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 อีกแล้วโอ้โหเกือบครับรอบที่แล้วคือคือน,นีน่ยังไงต่อยที่เออเอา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 อีกแล้วฮะ โอ้โหในที่สุดครับ <c oughs> หลังจากที่โดนนำไปก่อนนะแต่ว่าทีมไทยก็สามารถที่จะพลิกกลับมาได้ครับแล้วทีมไทยครับกำลังพุ่งตัวไปที่เส้นชัยครับ15นาที12วินาทีแน่ๆครับแบบนี้1 2หมับเข้าเส้นชัยครับเรียบร้อยครับทีมไทยเข้าที่1ครับพม่าตามมาเป็นที่2ออยู่ครับโอ้ลงมาแล้วติดด้วยเอา้าเอา้ายังไงยังไง อย่าบอกนะว่าพมา่าอาฮารีสปอนครับไปครับโอ้โหแล้วพม่าครับตามันเปที่สองจริงด้วยครับ สิบห้านาทีสี่สิบห้าวินาทีบวกมาอีกสางยสวินาทีนะครับส่วนตรงนี้ครับสิงคโปร์กับฟิลิปปินส์ครับกำลังแข่งขันกันเพื่อเอาเวลาที่ดีที่สุดของพวกเขาครับแล้วตรงนี้กระสุนหมดหรือเปล่าครับน่าจะกระสุนหมดนะผมว่าเพราะว่าฟิลิปปินส์ยังขาดอีกประมาณ40แต้มแครับก็คือสี่เป้าสี่เป้าครับฟิลิปปินส์4ี่เป้าครับสามเป้าครับเขายิงไปครับ สามเป้าครับสามเป้า,ปาหลอสองเป้าครับสองเป้าสองเป้า,ปา,ปาแล้วเหลือเป้าสุดท้ายขออีกนิดเดียวขออีกนิดเดียวสองเป้าโอ้เป้าสุดท้ายเป้าสุดท้ายเป้าสุดท้ายครับเป้าสุดท้ายยังไงฮะเออเออยังไงทึบ <c oughs> โอ้โหเรียบร้อยไหมได้ไหมเป็นสี่เก้าหกแล้ว Oh, โอ้โหกีก้าแปดแต่ผมเห็นเหมือนสิงคโปรโ์ขึ้นรถหรือเปล่าฟิลิปปินส์ขึ้น5 0 0ร้อยแล้วครับราเตียมขึ้นรถแล้วครับไปครับขึ้นรถเพื่อนไปครับแต่ฟิลิปปินส์บอกว่าไปก่อนแลวครับเจอกันที่เช่นไชยฮะไม่รอช้าครับไปครับสิงคโปร์ยังไม่ครบ500ร้อยนั่นเองครับ อาครบเรียบร้อยครับแบบนี้นมาดูกันบ้างครับว่าจะติดบั็กแบบไทยไหมฮะหมักเข้าไปโอ้ไม่ติดครับแรงเราเร่งแรงไปฮะแล้วก็บุกเฮ่ hey! ท่าเท่เลยแบบนี้โอ้โหเอาครับฟิลิปปินเข้าไปที่3แบบแลนดิง้งสวยๆด้วยครับประเด็นก็เป็น17อนาที22วินาทีครับ ตามหลังทีมไทยอยู่2นาทีเก้าวินาทีส่วนตรงนี้เอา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 สิงคโปร์สิงคโปร์ไงมาพุ่งนั่นแหละครับสวยพุ่งเุ้ยสวยอยู่ในสุดก็ทำได้ครับโอ้แล้วสุดท้ายครับก็เป็นสิงคโปร์ที่ตามมาเข้าเส้นชัยได้ในที่สุดครับ ับเวลา17บเนาที52วินาทีครับสุดท้ายก็เป็นทีมไทยครับที่ชนะทั้ง4รอบครับ4ี่โดดตรงนี้ครับเรียกว่าถึงแม้ว่าต้นราวจะไปพลาดโดนซัดก่อนครับพระม่าเปลี่ยดแซงขึ้นมาได้แต่ว่าน้องทีมไทยเรียกว่ากำลังใจเต็มเปี่ยมครับไม่ยอมย่อท้อครับแล้วก็สุดท้ายพิชกัก็ชนะในเชชั่นที่3ามเลยครับตรงนี้สี่โดดครับ เข้าสู่รอบถัดไปครับเคครับเดี๋ยวไว้เจอกันรอบถัดไปครับสวัสดีครับ